สวัสดีนะครับ วันนี้ผมเจี๊ยบข้าวมันไก่นะครับ ก็ได้มีโอกาสเดินทางนะครับ มา สอนลูกศิษย์ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันเลยครับ ตอนนี้กำลัง เดินทางอยู่นะครับ <coughs> ตอนนี้อยู่สระบุรีนะครับ สระบุรีแถวแถวแก่งคอยนะครับ มีภาพว่าเขาจะไม่มีเสียงตอนคุยกันที่เขาได้ยิน
ปกติพี่ซื้อไก่โลละเท่าไหร่อะ
ห้าสิบห้า ถูกไหม
ที่แรกหนูหนูไปดูของซีพีแล้วคือสภาพมันแบบมันไม่ดีไงหนูก็เลยเดี๋ยวหาเจ้าดีๆเดี๋ยวกำลังติดต่อเจ้าเจ้าประจำเขาอยู่ปกติหนูไปซื้อที่แมคโครอ่ะมันจะมีแบบห่อซีลถุงอย่างดีใช่ปะ
เอ่อถ้าเกิดเราหาร้านไก่สดเนี่ยร้านส่งอ่ะ
กาวธรรมดา
มันจะมีพวกเบทาโกซีพี
กาว
ตามฟาร์มพวกเนี้ย
กาว
มันจะเป็นถุงถุงละสิบกิโล
เออนี่เขาให้มาแต่แกะแล้วสภาพมันไม่ค่อยสวยอ่ะก็เลยไม่เอา
นั่นแหละเราต้อง แรกๆก็ก็ต้องอย่างนั้นแหละเราต้องหา หาแหล่งก่อน หาแหล่งที่เราจะซื้อไก่ ให้ได้ หาแหล่งถูกๆ
อันนี้หนูก็ว่ามันแพงอยู่
แต่ก่อนก็ซื้อโลละแปดสิบพอดีใกล้ๆบ้านเนี่ยเขาเปิดโกดังไก่ รับจากสาฟาร์มพวกเวทาโกอะไรก็เป็นโกดังไก่ใกล้บ้านก็เลยโชคดีคือยังไงไก่ที่นี่ก็ถูกเพราะว่าพอลงเป็นรถเทรลเลอร์
อ๋ออันนี้หนูอันนี้หนูก็ติดต่อไว้อยู่แต่ทีเนี้ยวันวันนี้เราก็เลยเพิ่งเริ่มไง
อันนี้ล่างก่อนใช่ไหม
ล้างๆอ๋อมีเล็กๆหน่อยอันนี้ไปเลย ไม่รู้นี่เราเป็น
ดีเขา
ไม่เป็นไรผมเอาติดมาให้แล้ว
อะไรนะ
ประเมินผลยังไง
ที่ดูของพี่อะเหรอ
ใช่ทีแรกว่ามาถามเรื่องว่าเออทำมากี่ปีแล้วนึกนึกไงถึงเปลี่ยนใจมาคิดจะเรียนใหม่อันนี้ถามเป็นข้อมูลถามเป็นข้อมูลเพื่อที่จะได้ไป
อ๋อ เปล่าหนูเห็นพี่สอนละเอียดดี
เพื่อที่จะได้ไป present เออคนอื่นเขาว่า
เห็นพี่สอนละเอียดดีแล้วก็ปกติก็ดูแบบเออ
ว่า อยากรู้ว่าถ้าเกิดคนเขาอยู่ไกลๆแล้วเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงที่เขาตัดสินใจ
พี่สอนละเอียดดีหนูบอก
ปล่อยไปเลยก็ได้เดี๋ยวให้มันลายก่อนแล้วค่อยจับเอา
ว่าหนูก็ศึกษาข้อมูล แล้ว เป็นชายเป็นประกันตัวอยู่ที่นี่
ฉันน่ะเลี้ยงเด็กน้อย
ไม่ใช่โตไปถึงโตไปสาขาด่านเกวียน
โอ้ยแข็งขายของอย่างเดียวฉันก็พอแรงละ เลี้ยงหลานฉันก็พอแรงละฉัน ไม่ไหว เหนื่อย เหนื่อยแล้ว ฉันก็อยู่บ้านทำนาเลี้ยงเด็กหน่อย ฉัน
ผมปิดร้านเลยนะผมลงตลาดนั้นแล้วผมไม่ขายในร้าน
อืม
เหนื่อย
พี่ทำคนเดียวเหรอ
ใช่คนเดียว ไปร้านก็ไปตลาดก็จะเอาลูกสาวไปด้วยไปตักน้ำซุปให้
อืมแต่
ไม่งั้น ไม่ทันไม่ทัน
แต่โดยปกติทุกอย่างคือทำเองหมดเลยคนเดียว
ทำหมดทุกอย่าง เมื่อกี้ก็ขายตามสั่งด้วยโอ้โหตามสั่งเหนื่อยมากกว่าจะเตรียมของเสร็จเนี่ย
อืม
หั่นหมูหั่นไก่หมักหมูหมักไก่ปอกคะน้าทำ
เหนื่อยเหนื่อย
อืม
พริกกระเทียมขายยำอีกนะเวลาเขามานั่งกินเราก็จะทำยำให้เขากินก่อนนั่งรอช่วงคนเยอะๆกินเล่นไปก่อนทำยำก่อนไอ้มาห้าโต๊ะจะเอายำหมดห้าโต๊ะเลยแต่เราต้องวิ่งกลับมาทำตามสั่งแล้วสั่งคนละอย่างด้วยนะโอ้โห
อืม อืม
อาหารตามสั่งมันต้องมีหลายอย่าง
ก็เลย ในคลิปก็มีคลิปตามสั่งก็ทำนี่ ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันแต่ว่าเวลาเราทำตามสั่งอ่ะเราจะไปเน้นน้ำมันเยอะมันเยอะมันจะเลี่ยน เวลากินลูกค้าลูกค้ากินเจอมันเยิ้มๆพวกผัดกะเพราพวกกะผัดเนี่ยมันเลี่ยนแล้วเขากินไม่ได้ เขาไม่อยาก
มันไม่น่ากินได้มองไปน้ำมันกินจาง
ใช่ไม่น่ากิน ใช่กินได้
ไม่ ไม่แต่บางคนก็เอาแบบหมูมันจะเยอะที่โรงงานมันกินที่ไรแบบ
อ่าแล้วคนชอบแล้วแต่
เอา
โอ
คนชอบ
้
ไอ้แต่คนมันเยอะไงคนมันเยอะเขาเน้นของถูก
เออใช่ใช่
เน้นของถูก มันก็ยังเองเนาะมองไปมันกินจางเลย
ก็ทำให้เป็นกระเทียมเจียวเหลืองๆนี่แหละผมเริ่มเหลือง เหมือนก็ทำกระเทียมเจียวนี่แหละเหลืองๆ ข้าวเทใส่เลยจ้ะเทใส่เลย พอมันเริ่มเหลืองนี่แน่ไหมเหลืองแล้วเทได้เลยเทหมดเลย
อืม
ผักมันหน่อย
แต่ฉันก็จะมีไข่หนึ่งใหญ่มากเลยว่ามันต้องซื้อแบบกลางๆใช่ใช่
กระทะมันเล็กไปหน่อยนะ
กระทะมันต้องใหญ่
หนูยังไม่ได้ซื้อ
จักหน่อย
แต่ที่บ้านประภาเขาไม่ให้นั่นใหญ่จริง ใหญ่มัน
กระทะหัวไก่ใหญ่
อืม
เวลาพัดเขานั้นเวลานั้นมันก็
ถ้าเกิดผัดไม่ทันกระทะเล็กเราไฟอ่อนเนี่ยเดี๋ยวข้าวไหม้ กระทะใหญ่เรายังผ่อนแรงได้
ถ้ากระทะใหญ่นี่ถึงคนมันสะดวก
อืม
ได้มันคนง่าย ผลอย่าง
ถึงไม่ใช่กระทะใหญ่เวลาทำมันทำง่าย
ใช่ใช่ง่าย
กระทะหน่อยมันก็มีเด็กแบบนี้เด็กโคกใส่โคกหัวก็ยัง ใส่ใส่เขาดีมันออกมามันก็ดู เขา
ใช่สมัครเขาสวย
เขาหนา
น้ำจิ้ม
กิน
แล้วแต่คุณชอบ
ถ้าเป็น ข้าวเหนียวอ่ะอ่ามันเริ่มขุ่นๆสักหน่อย ไม่สีขาวๆขุ่นๆใช่ไหมจากเม็ดใสๆเริ่มขุ่น
กะมันหน่อยบาดยาก
อืม
อืม สีขาวขาว จากสีขาวมันจะเป็นสีขุ่นใช่ไหมต้องมา
ใช่ออกสีขุ่นๆนิดหน่อย
สังเกตสี
พี่แล้วถ้าสมมติถ้าเราผัดแบบไม่ไม่ถึงขนาดเนี้ยมันจะมีปัญหาอะไรไหม
มันอาจก็อาจจะมันน้อยก็หน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เรา เออ อันนี้ข้าวสองโล
สองโล
แล้วก็น้ำตาลอ่า ข้าวหนึ่งโลน้ำตาลช้อนครึ่งก็ได้แต่ว่าปกติเนี่ยจะใช้แค่หนึ่งต่อหนึ่ง
เอาสูตรพี่เลย
อ่าเอาแต่ปกติก็อ่าใช้ช้อนครึ่งเพราะนั้นสองโลเราใส่ไปสามช้อนเลย ใช้ช้อนครึ่งไปเลยก็ได้ ออกหวานๆนิดนึง
อ๋อเกลือ
เกลือหนึ่งต่อหนึ่งอ่า
โล
หนึ่งตัวหนึ่ง
เห็นไหมพายไหมอย่างนี้
แต่ว่าน้ำตาลโลครึ่งเออน้ำตาลช้อนครึ่ง
อ่า ใช่
อ๋อ
แต่ในคลิปบางคลิปมันก็เป็น ช้อนเดียว
พี่ไหนหนูลองคนหน่อยดิ
บีบีแล้วนะมันจะเกาะกันเป็นก้อนอย่างนี้มันเออ ไม่แตก จริงๆแล้วเราใช้น้ำต้มไก่ก็ได้แต่ว่าไก่เราไม่สุกแล้วก็คือเราเราก็เลยต้องเอาน้ำมันไก่มาผัดกับข้าว เราก็ไม่ต้องใช้น้ำต้มไก่น้ำต้มไก่เราก็ เก็บไว้แต่ลองดูดิ ลักษณะเนี้ย ข้าวไม่ ไม่เก่ามาก คนแล้วมันหนืดถ้าข้าวเก่าๆมากเนี่ยคนแล้วมันจะลื่นไปเลย
ใส่ เห็นบางร้านเขาใส่นี่หนูถามดูเฉย
เอ อ คือเราจะเอากลิ่นขิงหรือเราจะเอากลิ่นใบเตย
ๆอ๋อ
ถ้าเราจะกินใบเตยแล้วก็ใส่ใบเตยเพราะถ้าทั้งทั้งขิงทั้งใบเตยเดี๋ยวกลิ่นตีกันตกลงอะไรไม่รู้ อืม
อ๋อเอาเลือกเอาสักอย่างหนึ่ง
มัน อ่าเรื่องสักอย่างหนึ่งถ้าชอบกลิ่นขิงคือให้คือให้เขาได้กลิ่นขิงเลยอ่าให้กลิ่นขิงไปเลย เหมือนกับ น้ำร้อนที่เขาต้มน้ำชาแล้วใส่ใบเตยนะผมไม่ชอบนะ คือจะกินน้ำชาจะจะจะดมกลิ่นชาแต่แต่เอาใบเตยใส่มันมันมัน
อืม
เอามาชี อันนี้มาดูไก่ จริงๆแล้วยังไม่อยากทำนะเนี่ยมันร้อนไก่
อุ้ย
<laughs> ถ้วยอันนี้น่าจะพอดีตอนหนึ่งจานเลยนะ
อืมพอดี
อ่าใส่พอจานทำไมต้องไปกดให้เขานะ
คือไม่ต้องกด
ไม่ต้องกดให้เขา ทำอย่างนี้
เออได้
อืม
ทำไมหน่อยอ่ะพี่
ไม่น้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู ถ้าเกิดจานมันเป็น รูปวงรีแล้วก็จัดให้มันเป็นรูป วงรีอย่างเงี้ยนะ ยี่สิบกว่า ยี่สิบห้าสามสิบเลยนะเนี่ยถ้าเกิดจานอย่างนี้ถ้วยอย่างนี้นะหม้อเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหนูก็จะเอาจานหนึ่งนะ
อืม
จานละอะไรสามสิบ
สามห้า
ปาดขามันออกมาก่อน โอ้ยร้อน
เอาให้มันเย็นก่อน
ลองดูว่ามันแดงไหม จริงๆแล้วเนี่ยต้องอบต่ออีกหน่อยพอดีบอกให้หิวกันก็เลยเอาออกมาก่อน กลัวมันจะแดงเพราะว่ายัง ไม่ได้อบต่อใช่ไหมจะไม่แดงนะใช้ได้
อืม แดง
อันนี้ลองชิมนิ่มไหม นิ่มไหม ลองชิมดูนิ่มไหม นิ่มไหม
มันร้อนมันร้อน
เอาโตชิมเนี้ย
นิ่มไหมอ่ะอันนี้ เวลาเราสับเนี่ยเราก็ มองมองภาพให้มันเป็น ให้มันเป็นวงรีเหมือนกับข้าวที่เราจัดเห็นไหม
ลืมอะไรวะ
ถ้ามันจานกลมแล้วก็ให้มันเป็นกลมๆเห็นไหมแล้วก็ทำให้เป็นมองให้มันมองภาพมันออกสับ สับข้างๆไม่ต้องเอียงมาก
เสร็จยังยังพี่เบนไอ้ยัง
ได้แล้วหนึ่งจาน
แล้วก็วางเสร็จแล้วก็ โรยผักชี จริงๆแล้วเครื่องในไม่ต้มไว้เลยเนี่ยกินเนี่ยลืม
แตงแตง
อืม
เออแล้วก็เอาแตงไก่ อ่ะ
แตงกวาแตงกวาอ่ะชิมชิมครับแผนกชิม
อ่า เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มตักแบ่งใส่ถ้วยไว้ต่างหากนะจ๊ะตักมาเยอะๆก็ได้จะได้ไม่ต้องตัก กันบ่อยๆ
น้ำจิ้มน้ำซุปอ่ะพร้อมคนชิมพร้อมยังครับคนชิม
เอาผ้าไปเช็ดให้แห้งพี่เบนเบนเอาผ้าเอาไปเช็ดหัวให้แห้งสักนิดเลย
ลืมต้มเครื่องในไว้เมื่อกี้
อืมลืมต้มเครื่องใน
อ่าเดี๋ยวตักให้
จริงแล้วต้องต้มเครื่องในตอนตอนลงหุงข้าวเตาว่างอยู่นี่แหละผมก็ลืมเครื่องใน
อืม ลืมเครื่องในต้ม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้แป๊บนึง
ไม่เป็นไรต้มต้มสิบห้านาทีเครื่องในนะอืมสิบห้า
แป๊บเดียวเอง
เอาใครจะชิมคนคน
นาที
ฝาฝาหม้อปิดเลย
แรก
เดี๋ยวไปไหน
เช็ดหนาวะนี่
ไปใส่ไหนเนี่ย
แข็งยัง พี่เบนเบนเอาถ้วยมาให้หนาหนึ่งปะ แบบถ้วยนะ
โอเค
ตักตักใส่ถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่ๆใบใบหนึ่งแล้วก็ให้แล้วเราก็ไปตักราดเอาก็ได้จะได้ไม่ต้องตวง มัน
เวลาว่าชีไหม
บ่อยๆ
ใส่ใส่
ไหนมาข้างหน้า
ก็สำหรับคลิปที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการ การเรียนการสอนนะครับ ที่มาสอนถึงบ้านนะครับเดินทางมาสอนถึงบ้านนะครับ เป็น ผู้เรียนลูกศิษย์คนที่เท่าไหร่จำไม่ได้ขออภัยแต่ว่า นี่เป็นลูกศิษย์คนแรกนะครับที่มาสอนต่างจังหวัดแล้วก็มาสอนถึงบ้านนะครับเพราะว่า ได้ มาทำธุระ ที่บ้านจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เป็นทางผ่าน อยู่ที่สระบุรีนะครับก็เลยได้มีโอกาสแวะไปสอนให้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ อยากจะเรียนนะครับ ถ้าสามารถเดินทางมาสอนให้ได้ด้วยตัวเองนะครับก็จะเดินทางไปสอนให้นะครับก็สามารถสอบถาม ข้อมูลทักเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
<laughs>